สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิป สิบสอง ราศีอีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้เป็นของชาวราศีเมษ เราจะพูดถึงการพักองศาของ ดาวเสาร์กับดาวพุธนะคะ เพราะว่ามันต้องมีผลกระทบอยู่แล้วล่ะ ทีนี้จะกระทบในเรื่องอะไรอ่ะของแต่ละคนมันก็จะเป็นแต่ละเรื่องแต่ละราวนะ ทีนี้เราดูที่ดาวเสาร์ก่อน ดาวเสาร์ถ้าตามบริบทแล้วเนี่ยของโหราศาสตร์ก็คือโทษทุกข์ให้ไทยเสาร์ ก็เลยมองว่า เป็นเรื่องของอะไร เป็นเรื่องของการงาน การงาน ของคุณเนี่ยอยู่ในเรือนลาภะใช่ไหมคะ ทีเนี้ย ดาวเสาร์พักองศาเนี่ยปกติ ธรรมดาเนี่ย พระเสาร์เนี่ยเขาจะเดินช้าอยู่แล้ว ทีนี้พระเสาร์พักองศา การเดิน ของพระเสาร์ก็ยิ่งช้าลงไปอีก ก็มองเรื่องอะไรเรื่องการงานของคุณที่ทำเนี่ยอาจจะมีความ ล่าช้าเกิดขึ้นได้ เกี่ยวกับเรื่องอะไร เกี่ยวกับเรื่องของลาภผลที่แต่ละคนจะได้เนี่ย อาจจะมีการเลื่อนออกไป อย่างเช่น ถ้ายกตัวอย่าง อย่างเช่นคุณทำงานเนี่ย คุณทำโออ่ะ ก็ไม่รู้นะว่าโอของแต่ละคนจะได้แบบไหนนะคะ แต่ทีเนี้ยถ้ายกตัวอย่างคือสมมติคุณทำโอเดือนเนี้ย เพราะว่าพระเสาร์เนี่ยก็จะพักองศาตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมถึงสามพฤศจิกายน คุณทำโอเดือนนี้ผลปรากฏว่าคุณอาจจะได้ค่าค่าโออีกเดือนนึงประมาณสิงหากันยาก็ได้ คือจะไม่ได้เหมือนก่อน มันมีการช้าออกไป ทีนี้คือว่าถ้าช้านะคิดว่าถ้าช้าก็ไม่เป็นไร เพราะเงินมันก็อยู่กับเรา มันยังไม่ไปไหน แต่ทีนี้สำหรับบางคนอาจจะมีความกังวล ว่า สมมุตินะ บางคนอาจจะมีการก็เนี่ย ไปรูดบัตรซื้อของแล้ว คิดว่าจะได้ ค่าโอออกสิ้นเดือนนี้จะเอาเงินค่าโอไปเคลียร์บัตรเครดิตก็ได้ อันนี้จะเป็นความกังวลของแต่ละคนเป็นเรื่องอะไร ก็ให้ดูตามหน้างาน แต่มองว่าถ้ามีปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย ดาวที่เรือนลาภะของคุณคือดาวพระราหู ซึ่งกับพระเสาร์เนี่ยเขาเป็นคู่มิตรใหญ่ ทำให้เวลาถ้ามีปัญหาต่างๆเนี่ยสามารถแก้ไขได้นะ อันนี้คือต้องดูตามหน้างานของแต่ละคนนะคะ แต่ที่น้ามองว่าถ้าพระเสาร์พักอยู่ประมาณช่วงนี้ประมาณสี่เดือนนิดๆเนี่ย ก็ถือเป็นการพักไหม ถือเป็นการพักผ่อนของตัวเองดีไหม เพราะว่าอะไรอ่ะ ทุกคนน่ะคิดว่าอาจจะต้องมีความเลือก มีความเหนื่อย อึดอดทนกับการทำงานมานานละ ถือโอกาสเป็นการพักผ่อน อ่า ให้ชีวิตเราแบบทำอะไรที่มันช้าลงไปบ้าง แล้วก็ เป็นการ ซ่อมแซมร่างกายของเราเองก็ได้นะ เพราะบางคนอาจจะมีการ ทำงานเยอะปวดเข่าปวดฟันปวดกระดูกอะไรของแต่ละคนเนี่ย ถือเป็นการซ่อมแซมร่างกาย แล้วก็ถือเป็นการเช็ค เอ่อ เขาเรียก งานของแต่ละคนธุรกิจของแต่ละคนด้วยไปในตัว เดี๋ยวพอ พระเสาร์เดินหน้าไปเนี่ย ทีเนี้ยมันก็จะมีก็จะไปเข้าเขาเรียกว่า เข้ากัน ปกติของแต่ละคน ภาวะปกติเนี่ยต้องบอกงี้ อันนี้ก็คือให้ดูแต่ละคนนะคะ ทีนี้เราก็ดูที่ดาวพุธกันมั่ง ดาวพุธก็พักองศาวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมถึง สิบเอ็ด สิงหาคม พุธเนี่ยแค่ สิบเก้า วัน แต่ สิบเก้า วันเนี่ย เหมือนกันอะต้องใช้ความอดทน เพราะอะไร พุธพักเนี่ยเขาหมายถึงว่าให้ระวังในเรื่องการติดต่อสื่อสารต่างๆ รวมถึงสื่อออนไลน์เอง การคอมเมนต์ การใช้คำพูด จะในเรื่องของคำพูดเรา คำพูดของคนอื่น การติฉินนินทาต่างๆ รวมถึงเอกสารสัญญาต่างๆ เช็ค ข่าวสารที่คุณได้ยินใน สิบเก้า วันเนี่ย เป็นจริงหรือเป็นเท็จ ก็ต้องเช็คกันให้ดีๆ รวมถึงเครื่องมือสื่อสารหรือการติดต่อสื่อสารคุณเองอาจจะมีก็ได้ มีการติดขัดบ้าง มีความล่าช้าบ้าง นะมองว่าช่วง สิบเก้า วันน่ะ ถ้ามันมีเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นเนี่ย ให้ใจเย็น รอหน่อย เราก็ ไม่ต้องไปรีบร้อน เพราะว่าอาจจะเป็นช่วงของที่ดาว พุธพักองศา มันอาจจะมีอาการแบบนี้ บางคนอาจจะมีการว่าช่วงนี้อาจจะก็นะ คิดอะไรก็ได้ บางทีคิดอะไรไม่ค่อยออก เพราะว่าพุธพักจะช้า เพราะดาวพุธมันเกี่ยวเรื่อง เอ่อ การคิด การเขียน การอ่าน การพูดเหมือนกัน อาจทำให้เรา เอ่อ คิดอะไรจะออกช้าหน่อย อันนี้คือไม่ต้องกังวล เดี๋ยวค่อยๆ เอ่อ ก็มองว่าถ้ามันมีการคิดอะไรที่มันช้ามาก เราก็ออกจะไปหาธรรมชาติ ไปดูต้นไม้สีเขียวบ้างอะไรบ้าง เพื่อผ่อนคลายนะ ในเรื่องของการงานแต่ละคน แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ออกไปไหน อยู่กับบ้านเนี่ย อยู่กับห้องสี่เหลี่ยมคอนโด มันไม่มีต้นไม้อะไรเงี้ย สมมตินะ ใช้ธรรมะ ธรรมะคือธรรมชาติ การนั่งสมาธิเข้าไปช่วย อ่า อันเนี้ยจะทำให้คิดเขียนอะไรออกมาได้ดีๆมั่งกัน นี่คือนะคะ แต่ แต่ทีเนี้ย อ่า ราศีเมษ ดาวพุธของคุณเป็นเรื่องอะไร เป็นเรื่องของสายชะกริต มายืนเรือนพันธุ เอ่อ ก็มองว่าใครที่ติดต่ออะไรเกี่ยวกับญาติพี่น้องคนรอบตัวคุณเอง หรือใครจะมาเยี่ยมคุณที่บ้านเนี่ย มันอาจจะมีการนัดหมาย อาจจะมีการ ช้าไปหน่อย สมมติ อ่า นัดว่า เฮ้ย เดี๋ยวจะมาหาเธอ วันนี้นะ เฮ้ย ยังไม่มา มาไม่ได้ อ่า ก็ว่ากันไปนะ แต่ถ้าเรามองว่าสำหรับบางเคส บางกรณีที่ เอ่อ คนในครอบครัวคุณเองเนี่ย หรือ รถคุณ บ้านคุณเนี่ย ที่ดินคุณเนี่ย มันมีปัญหาเกิดขึ้น เกิดจากคนอื่นนะ มากระทบเนี่ย น้ามองดูว่าตรงนี้น่ะ คือให้ไกล่เกลี่ยกันให้ดีๆ พูดจากันให้ดี ถ้าคุณพูดจากันดีเนี่ย น้าคิดว่าปัญหาตรงนี้มันจบลงได้นะ เพราะอะไร เพราะว่าดาวเจ้าเรือนของพันธุคือดาวจันทร์ พุธกับจันทร์เนี่ยก็เป็นคู่มิตร ก็มองว่าเราพูดจาดี เจรจาอ่อนหวาน มีคำว่า เอ่อ อะไรที่มันสามารถยอมกันได้อะไรกันได้ อันเนี้ยน่าจะจบด้วยดีนะ ของแต่ละคนนะคะ แต่ถ้า บางเคสเลยบางกรณีถ้าไม่สามารถไกล่เกลี่ยกันได้น้ามองดูว่าเห็นไหมว่าคุณมีดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยก็เป็นเรื่องตัวบทกฎหมายเข้าไปเกี่ยวข้องก็ได้มีการต้องเสียค่าปรับค่าอะไรของแต่ละคนนะอันนี้ให้ดูแต่ละคนเลยนะ แต่มองว่าทุกอย่าง ให้คุณใจเย็นๆกัน หลักๆแล้วคือคำพูดเราเนี่ยสำคัญมากๆเวลาเราจะคิดอะไรออกไป ไม่พูดเวลาจะพูดอะไรออกไปเราคิดก่อนคิดให้ดีๆว่าสิ่งที่เราพูดไปเนี่ย จะไปทำร้ายฝ่ายตรงข้ามเขาไหม อันนี้ก็ต้องดูตามหน้างานของแต่ละคนนะคะ แล้วก็ฝากไว้อย่างว่า ให้ พูดคำว่าขอโทษกับขอบคุณให้ชินปาก เพราะคำสองคำนี้ จะเป็น สิ่งที่ทำให้สถานการณ์ตรงนั้นน่ะมันคลี่คลายไปทางที่ดีได้อันนี้นะก็ฝากไว้นะคะ ทีนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่เข้ามาชมคลิปกันก็ขอทุกคนเนี่ยพบความดีไม่มีความทุกข์นะคะขอบคุณค่ะ